รู้ที่เป็นอิสระหรือรู้แบบไร้ผู้รู้เป็นอย่างไรครับพระอาจารย์
ที่พวกเรากำลังได้ยินเสียงพระอาจารย์อยู่ตอนนี้นะ พวกเราน้อมจิตตามเสียงพระอาจารย์ให้ดีนะ พวกเราสังเกตขณะนี้ พวกเรา แค่เกาะอยู่กับเสียงพระอาจารย์นะ แค่เกาะอยู่กับเสียงน้อมลงสู่ภายใน น้อมลงสู่ภายในดีๆนะสังเกตข้างในลึกๆของเรานะ มันมีเสียงพระอาจารย์ดังอยู่ข้างในลึกๆใครเห็นได้บ้าง พวกเราเห็นไหมว่ามันกำลังรับรู้ถึงเสียงอยู่ข้างในลึกๆนั้น เราเห็นไหมว่ามันรับรู้ถึงเสียงนี้ มันรู้ของมัน ใครเห็นได้บ้างว่ามันรู้ มันรู้ถึงเสียง ใครเห็นได้บ้างว่ามันไม่มีเราไปรู้นะ มันรู้ของมันเอง เห็นได้ไหมว่ามันรู้ของมันเองตอนนี้ เนี่ยมันรู้อยู่ลึกๆมันรู้ถึงเสียงเนี่ย และเสียงเนี่ยก็อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้แต่มันกำลังรู้ถึงเสียงนี้อยู่ข้างในลึกๆนั่นนะ ตรงที่มันไม่มีอะไรเลยข้างในลึกๆนั่นนะ นั่นแหละจิตนั่นแหละธาตุชีวิตที่ว่างเปล่าใสบริสุทธิ์ มันสร้างอาการรู้นั้นเพื่อจะรับรู้ถึงอาการที่มากระทบนั้น เสียงนี้ เป็นอาการที่กระทบ แล้วที่รู้อยู่นั้น ก็เป็นอาการรับรู้ เห็นไหม ว่ามันรู้ อย่างไร้ผู้รู้ คือมันไม่มีใครไปรู้ มันรู้ของมันเอง มันเหมือนกับหัวใจที่มันเต้นเองนั่นแหละ อันเดียวกัน หัวใจมันเต้นเองนะ <laughs> เห็นไหม เสียงนี้ก็กระทบเองนะ เห็นไหม เห็นไหมว่ามันรู้ของมันเอง ไม่ต้องพยายามรู้นะ เห็นไหมว่ามันรับรู้แล้วตอนนี้ มันต้องทำอะไรไหม เห็นไหมว่ามันไม่ต้องปฏิบัติ เห็นไหมว่ามันไม่ต้องสั่งสมบารมี เห็นได้ไหมว่ามันรู้อย่างไร้ผู้รู้ เห็นไหมว่ามันไม่มีเรา อยู่ในอาการใดๆเลย มีก็แต่อาการ ที่มันรู้ของมัน เสียงนี้ก็กระทบ อาการรู้ก็รู้ กระทบปุ๊บรู้ปั๊บแล้วก็สลายพร้อมกัน เห็นได้ไหม ว่าเสียงนี้กระทบเองอาการรู้ก็รู้เอง แล้วก็สลายเองทั้งคู่เลย เราอยู่ไหน ให้จิตตอบ ดูสิ บอกว่าห้ามรู้ มันก็รู้แล้วเนี่ย ตอนนี้ปัจจุบันนี้ มันแสดงอนัตตา ธรรมะเป็นเรื่องตอนนี้ ถูกไหม และตอนนี้ เสียงนี้ก็กระทบ เห็นไหมว่ามันกระทบเอง อาการรู้มันก็รู้เอง เราต้องทำอะไรไหม มันต้องไปนั่งบำเพ็ญบารมีก่อนไหม ฮะมันต้องไปเดินเพื่อบำเพ็ญบารมีก่อนไหม หรือมันต้องเอาเงินซื้อสร้างวัตถุธาตุบำเพ็ญบารมีก่อนไหม หรือมันไม่ต้องทำความจริงมันแสดงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ อยู่ตลอด ใครเห็นตรงนี้ได้บ้าง ว่ามันรู้เอง มันรู้อย่างไร้ผู้รู้ มันรู้อย่างไม่มีผู้ไปรู้มันนะ ฮะ มันไม่ต้องทำอะไรธรรมะ ธรรมะมันเป็นเรื่องของการแค่รู้ แค่รู้ว่าเขารู้ของเขาเอง ในวันที่พระอาจารย์ได้เห็นว่ามันรู้ของมันเองนะ รู้ไหม จิตดวงนี้มันได้ สลัด อาการปรุงแต่งเหล่านี้สลายมาลายไปสิ้นขณะนั้น เหลือแต่ธาตุบริสุทธิ์ใสกลืนไปทั้งจักรวาลธาตุ แต่มันเป็นแบบนี้ ยันตอนนี้เลย มันบริสุทธิ์อย่างนี้ตลอดเลย อยากเกิดก็เกิดไม่ได้ อยากยึดก็ยึดไม่ได้ และมันทำอะไรไม่ได้เลย เพราะมันทำงานเองหมดเลยอะ พระอาจารย์จะพยายามบอกให้หัวใจแกเต้นให้ช้ากว่านี้ได้ไหม แกอย่าเต้นเร็วสิ แกเต้นช้าๆหน่อย มันก็ไม่เคยฟัง พระอาจารย์บอกเฮ้ยกระเพาะแกย่อยอาหารให้ละเอียดกว่านี้หน่อยสิ รู้สึกว่ากากจะเยอะนะ <laughs> มันก็ไม่ฟัง เฮ้ยความคิดแกจะคิดได้ไหม ฉันขออยู่เงียบๆ แกเลิกคิดได้แล้ว ฉันอยากนอน มันก็ไม่ฟัง เฮ้ยอารมณ์ แกอย่าทุกข์ได้ไหมแกมีอารมณ์สุขอย่างเดียวได้ไหมวันนี้ฉันขอร้องละให้แกอารมณ์อย่างดีอย่างอารมณ์สุขอารมณ์เบาอารมณ์ปีติทั้งวันเลยได้ไหม วันนี้ฉันอยากอารมณ์ดีทั้งวันน่ะฉันไม่อยากทุกข์อ่ะ อารมณ์แกทำได้ไหม มันก็ไม่ฟัง เฮ้ยความจำแกจำได้มากกว่านี้ได้ไหมแกจำอะไรไม่ค่อยได้เลยพักหลังเนี่ยแกจำให้มากกว่านี้ได้ไหม เขาก็ไม่ฟัง <laughs> เฮ้ยแกอย่าหัวเราะสิ แกจะหัวเราะทำไมเนี่ย <laughs> มันก็ไม่ฟัง อย่ารับรู้นะ อย่ารับรู้ถึงเสียงนี้เด็ดขาด แกอย่ารู้ได้ไหม ฮะ ไอ้ผู้รู้แกห้ามรู้เดี๋ยวนี้แกห้ามรับรู้ถึงเสียงนี้เข้าใจไหม มันก็ไม่ฟัง มันรู้อยู่ตลอดเลย พวกเราเห็นได้ไหมว่าเครื่องมือเหล่านี้มันไม่เคยเป็นของของเราเลย นั่นหมายความว่าพวกเราคือธาตุบริสุทธิ์อย่างหนึ่ง ที่มาอาศัยเครื่องมือเหล่านี้ อาศัยนามอาศัยรูป ใครเห็นได้บ้างว่าอาการเหล่านี้ มันไม่ใช่เรา ใครเห็นได้บ้างว่าที่รู้อยู่นี้ มันไร้ผู้ไปรู้ คือมันรู้ของมันเองอะ ตอนนี้ปัจจุบันคือตอนนี้ ธรรมะมันเป็นเรื่องปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้วินาทีนี้ ใครเห็นได้บ้างว่าเสียงเนี่ยมันไม่มีตัว และมันก็ปรุงเอง ใครเห็นได้บ้างว่ามันรับรู้เองอยู่ตอนนี้มันได้ยินเสียงเองอยู่เนี่ย ก็ตอนนี้มันแสดงความจริงแสดงอนัตตาอยู่ตลอด ก็มันจริงอยู่ตลอดมันทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย ใครเข้าใจความข้อนี้น้ำตาไหล เบาโล่งไม่เหลืออะไรคือมันไม่ต้องทำอะไรแบบนี้นี่เอง มันรู้เองเนี่ยมันได้ยินเสียงเองเนี่ย มันไม่มีเราเนี่ยไอ้ ลมหายใจมันก็หายใจเอง ลำไส้ก็ย่อยเองดูดซับเอง ดูผิวหนังร่างกายเราสิมันทำงานเองเล็บก็ยาวเองผมก็ยาวเองหนวดก็ขึ้นเอง คือทุกอย่างมันทำงานเองหมดเลยอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลยพวกเราเข้าใจหัวอก ผู้ที่ทำอะไรไม่ได้ไหม มันทำอะไรไม่ได้เพราะความจริงมันแสดงความจริงอยู่ตลอดเวลาเป็นอากาลิโกเป็นปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้ ธรรมะใครจะไปรู้ว่าธรรมะมันเป็นเรื่องตอนนี้ ใครจะไปรู้ว่าตอนนี้ไอ้เสียงนี้มันไม่มีตัวไม่มีใครเป็นเจ้าของ ที่รู้นี้มันก็ไม่มีตัวไม่มีใครเป็นเจ้าของใครจะไปรู้ ว่าความจริงนี้มันแสดงในปัจจุบันตอนนี้ โอ้ยไม่ต้องไปบอกพระเจ้ามาอุบัติหรอกเดี๋ยวลูกจะ อธิบายให้หมู่เพื่อนได้รู้เอง พ่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายพักได้แล้วเดี๋ยวลูกจะประกาศธรรมอันเป็นความจริงนี้เอง สัตว์โลกเขาไม่เห็นความจริงพ่อ พ่อพระพุทธเจ้าทั้งหลาย มาฟังนะ มาฟังลูกหน่อย ลูกอยากระบาย เพื่อนของลูกอ่ะ ที่เขาเนี่ยมาเกิดเป็นคนเป็นสัตว์เต็มไปหมดเลยเนี่ย มาเป็นดวงจิตเต็มไปหมดเลยเนี่ย พ่อรู้ไหม ดวงจิตทั้งหลายอ่ะ เขาไม่เห็นความจริงพ่อ ทั้งๆที่ความจริงปรากฏอยู่ต่อหน้าเขาเป็นปัจจุบันตอนนี้เดี๋ยวนี้ตลอดอ่ะพ่อ แต่เขากลับไม่เห็นความจริงอ่ะพ่อ เนี่ยมันหัวเราะของมันเองแล้วมันไม่มีตัวด้วยนะเสียงหัวเราะ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของเสียงหัวเราะเนี่ย พ่อดูสิเขาไม่เข้าใจอ่ะพ่อ พ่อพ่อพระพุทธเจ้าเห็นไหม ลูกพยายามบอกเขาเรื่องง่ายๆมันแสดงความจริงอยู่ตลอดอ่ะพ่อดูสิ ธรรมะมันแสดงความจริงอยู่ตอนนี้เดี๋ยวนี้ตลอดอ่ะพ่อ แต่เขาไม่เห็นอ่ะพ่อเขาไปฝึกเดินไปฝึกนั่งเพื่อจะได้บำเพ็ญบารมี ทั้งๆที่ความจริงมันแสดงอยู่ต่อหน้าเขาแต่เขากลับไปฝึกเพื่อจะบำเพ็ญบารมีเพื่อเขาจะได้เห็นความจริงว่างั้น พ่อ พ่อดูสิ ลูกนี่ ปักเปียกปักแฉะกับเรื่องแค่นี้นะพ่อรู้ไหม พ่อผู้พ่อรู้ไหมว่าลูกเนี่ยพูดทุกวันเลยนะเรื่องแบบเนี้ย แต่รู้ไหมพ่อ คนเข้าใจเรื่องนี้ได้น้อยมากเลยพ่อ เขาบอกว่าเขาไม่เชื่อว่างั้นว่าความจริงมันจะมีอยู่ตลอดเวลา เขาไม่เชื่อว่าความจริงจะ มันจะง่าย แต่เขากลับไปฝึกบำเพ็ญบารมีทรมานร่างกาย เพื่อเขาจะได้เห็นความจริงพ่อ พ่อรู้ไหม โลกนี่ คอแหบคอแห้งกับการอธิบายความจริง ทั้งๆที่ความจริงมันอยู่กับพวกเราตลอดเลยพ่อ พ่ออย่าหัวเราะสิ ถึงแม้ว่า ลูกนี่จะเหนื่อยกับการสอน การชี้ให้เขาเห็นนะ แต่ลูกก็ไม่ยอมแพ้พ่อ พ่อให้กำลังใจลูกด้วยนะ ลูกจะต้องปากเปียกปากแฉะไปอีกเยอะเลยพ่อ <laughs> พ่ออย่าหัวเราะสิ โอ้ย ลูกจะทำหน้าที่นี้ พ่อไม่ต้องมาอุบัติแล้วนะ พ่อไม่ต้องมาเกิดแล้วนะ พ่อเฝ้าดูเดี๋ยวลูกจะประกาศความจริงนี้ให้เขาได้รู้เอง พ่อให้กำลังใจลูกๆพอ ลูกจะไม่ยอมเปลี่ยนสัจจานี้เด็ดขาด ลูกจะชี้ให้สัตว์โลกทั้งหลายได้เห็นความจริง <laughs> ทั้งๆที่ความจริงมันมีอยู่กับเขาอยู่แล้วนะ แต่เขากลับไม่เห็นนะพ่อ <laughs> โอ้ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวลูกพูดอธิบายไปในแง่มุมต่างๆ เดี๋ยวเขาคงจะเข้าใจสักวันนะพ่อ ไม่นานหรอก เดี๋ยวลูกจะทำให้เขารู้จักความจริง <laughs> เขาจะได้เลิกปฏิบัติสักที มันเหมือนกับว่า ความจริงคือไฟมันร้อนนะนะ ความจริงนี่คือไฟมันจะร้อนถูกไหม แต่เขาต้องไปบำเพ็ญบารมีอ่ะ เพื่อจะได้เห็นว่าไฟมันร้อนนะ พระอาจารย์ก็แปลกใจมากเลยว่า เอ๊ะ ไฟมันก็ร้อนอยู่แล้วนะ ทำไมต้องไปเดินจงกรม ทำไมต้องไปนั่งสมาธิไปบำเพ็ญบารมี ไปฝึกวิชามากมาย เรียกว่าสั่งสมบารมี เพื่อจะได้มาเห็นว่าไฟมันร้อน พระอาจารย์ไม่เข้าใจคอนเซปต์นี้เขาสอนกันได้ไง แล้วทำไมเขาแห่กันไป แล้วเขาก็บรรลุธรรมไม่ได้นะ เขาเห็นความจริงนี้ไม่ได้ด้วย เขาไม่เชื่อว่าไฟมันร้อน เขาต้องไปบำเพ็ญบารมีก่อน แล้วเขาต้องเวียนว่ายในวัฏฏะ สั่งสมบารมีอีกนาน เขาบอกว่าบารมียังน้อยอยู่ เขาไม่สามารถรู้ความจริงนี้ได้ ไฟมันร้อนเนี่ย มัน มันเป็นเรื่องต้องบำเพ็ญบารมีเหรอ พระอาจารย์ไม่เข้าใจเลย เขาใช้ตรรกะอะไรในการเข้าใจหลักนี้ หัวใจมันเต้นเองเนี่ย ต้องไปบำเพ็ญบารมีเพื่อจะเห็นว่าหัวใจมันเต้นเอง เพื่ออะไร เพื่อจะได้เห็นความจริง ก็ความจริงคือหัวใจมันเต้นเอง มันไม่มีใครเป็นเจ้าของหัวใจ มันไม่มีใครเป็นเจ้าของร่างกายนี้ เพราะร่างกายนี้มันทำงานเอง เซลล์ทุกเซลล์มันทำงานเองหมดเลย ความจริงแบบนี้มันต้องสั่งสมบารมีก่อน ถูกไหม พระอาจารย์พูดถูกไหมพวกเรา <laughs> ต่อ พระพุทธเจ้าก็บอกว่ารูปเนี่ยไอ้ร่างกายเนี่ยไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะลูก มันก็ตรงๆมันก็ชัดอยู่แล้วอ่ะ ความจริงนี้มันถูกต้องเลย พอพระพุทธเจ้าพูดปุ๊บมันใช่เลยอ่ะ มันไม่ต้องเถียงมันไม่ต้องบำเพ็ญบารมีด้วยอ่ะ แต่ทำไมพวกเราต้องไปบำเพ็ญบารมี เอาเงินไปซื้อบุญสั่งสมบารมีเพื่อจะได้ไปเกิดเป็นสุคติไปเกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมเพื่อจะได้ เพื่อจะเพื่ออะไร เพื่อจะได้บารมีเต็มบารมีเต็มเพื่ออะไรเพื่อจะได้เห็นว่าร่างกายนี้มันทำงานเอง โอ้ร่างกายนี้มันทำงานเองต้องสั่งสมบารมี พวกเรา พวกเราเข้าใจหัวอก พระพุทธเจ้าไหม พระพุทธเจ้าต้องมาสอนเรื่องแบบนี้กับคนเหล่านี้นะ พวกเราเข้าใจหัวอก ของผู้ที่เห็นความจริงไหม พอพระอาจารย์ได้เห็นความจริงว่ารูปนามไม่ใช่เราขันธ์ห้าไม่ใช่เราเลย พระอาจารย์ถึงได้ร้องไห้ <laughs> เพราะความจริงนี้มันมีอยู่แล้วนะ เนี่ยเสียงที่พูดเนี่ยมันกระเพื่อมของมันเอง แล้วเปล่งออกมาเป็นเสียงด้วยลำคอคอนี่ก็กระเพื่อมเองเป็นลิ้นไก่กระดกเองแล้วก็เปล่งออกมาเป็นเสียงเอง ทั้งหมดนี้มันทำงานเองนะ บอกมันห้ามใช้เสียงนี้มันก็ไม่เปลี่ยนเฮ้ยฉันไม่ชอบเสียงนี่เปลี่ยนเสียงได้ไหม เฮ้ยแกพูดให้มันเพราะกว่านี้ได้ไหมไอ้ไอ้เสียง บอกมันก็ไม่ฟัง <laughs> เฮ้ยแกอย่าหัวเราะสิ แกหัวเราะทำไมเนี่ยฉันกำลังเครียดนะเนี่ย <laughs> เอาอีกแล้วแกอย่าหัวเราะได้ไหมเนี่ย ทำไม แกไม่ฟังฉันเหรอ <laughs> เอาอีกแล้ว แกหัวเราะทำไม <laughs> เห็นไหม พวกเราเห็นไหมว่า อารมณ์เนี่ยมันทำงานเองอะ ความจริงแบบเนี้ยมันแสดงอยู่เนี่ย ทำไมต้องสั่งสมบารมีเพื่อให้เห็นความจริงก็ความจริงมันแสดงอยู่ <laughs> เข้าใจไหม มันก็รู้ของมันอยู่ตลอดเนี่ยเนี่ยมันรู้ถึงเสียงของมันเองมันรู้กลิ่นเองเนี่ยพวกเราลองเดินเข้าห้องส้วมนะ ให้ให้ใครก็ได้ไปไปนั่งขับถ่ายในส้วมก่อน แล้วไม่ต้องล้างนะ แล้วเดินออกมาเลย แล้วเราลองเดินเข้าไปใกล้ๆห้องส้วมเลย มันจะทำงานเองทันทีเลย พวกเราจะเห็นทุกอย่างทำงานเองแล้วพวกเราจะบรรลุธรรม พวกเราไม่ต้องไปสั่งสมบารมีนะ ไม่ต้องสั่งสมบารมี เดินไปดูตอนนี้เลยเดินเข้าไปเลยให้ใครก็ได้ไปไปไปขี้เรียบร้อยก่อนขี้เรียบร้อยปุ๊บให้เขาเดินออกเลย แล้วเราเดินเข้าไปทันทีเลย ปิดประตูด้วย เราจะเห็นความจริง โอ้ยพวกเราจะเห็นอนัตตาเต็มเต็มเลยว่ามันจะทำงานเองทุกอย่างเลยตอนนั้นน่ะ เดินเข้าไปปึ้งมันจะทำงานทันทีเลย <laughs> ไม่ต้องมาถามนะอะไรทำงานน่ะ พวกเราจะเห็นขันธ์ห้าทำงานทันทีเลย จริงๆไม่ต้องสั่งสมบารมี โอ้โหพวกเราจะบรรลุธรรมตอนที่เราเดินเข้าไปปะทะปึ้งแล้วมันจะเกิดความจริงปรากฏโอ้โหพวกเราจะบรรลุธรรมทันทีล้านเปอร์เซ็นต์ จริงๆโอ้ยพระอาจารย์แบบ พ่อ พ่อพระพุทธเจ้าทั้งหลายดูสิ ลูกต้องเอา ภาษาเอาเอาเรื่องแบบนี้มาสอนเขาอ่ะพระพระพุทธเจ้าทั้งหลายพ่อดูสิลูกต้องเอาความจริงแบบนี้มาสอนเขาอ่ะ พ่อว่าตลกไหม เขาไม่เห็นความจริงอ่ะพ่อ ลูกต้องไปบอกให้เขาไปพิสูจน์อ่ะ ให้อีกคนนึงลองไปขับถ่ายอยู่ในส้วมสิแล้วไม่ต้องล้างอ่ะ แล้วพอเราเดินเข้าไปตรงนั้นอ่ะเดินเข้าไปเลยปิดประตูด้วย เราจะเห็นความจริง เราจะเห็นอนัตตา มันจะสะเทือนโลกธาตุเลยพอเราเดินเข้าไปปึ้งโลกธาตุจะสะเทือนหวั่นไหวไปหมดเสียงสาธุการจะดังลั่นเลย เราจะกราบไอ้สิ่งที่อยู่ในทุกส้วมนั่นแหละโอ้ยฉันได้เห็นความจริงแล้วอนัตตาเป็นแบบนี้ทุกอย่างทำงานเองแบบนี้ขันธ์ห้ามันแสดงความจริงแบบนี้ <laughs> พวกเราจะกราบพระพุทธเจ้าตรงนั้นแหละบอกให้ไอ้ตรงที่มันเป็นสีตรงนั้นไอ้สีนั่นแหละไอ้สีนั่นแหละที่มัน นั่นแหละ เราจะกราบนั่นแหละนั่นแหละเราจะกราบเลยเราจะบรรลุธรรมมันจะสะเทือนโลกธาตุด้วยบอกให้ โลกธาตุจะหวั่นไหวหมดเลยบอกให้ เสียงสาธุการจะดังลั่นเลย โอ้ย พ่อ พ่อดูสิลูกต้องมาสอนเรื่องแบบเนี้ย เขาไม่สอนกันนะพ่อ เขาบอกว่าต้องไปบำเพ็ญบารมีอ่ะไม่รู้เจ้าสำนักที่ไหนก็สอนให้บำเพ็ญบารมี ทั้งๆที่ความจริงมันแสดงอยู่ตลอดนะพ่อดูสิ <laughs> นี่คือคำตอบ รู้อย่างไร้ผู้รู้มันจะแสดงให้พวกเราเห็น ดังนี้